ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่านั่งเรือข้ามฟาก ฝันว่านั่งเรือข้ามฟากมันแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ออราเคิลในการทำนายดวงนะคะ ว่าฝันว่านั่งเรือข้ามฟากเนี่ยมันแปลว่าอะไร ฝันว่านั่งเรือข้ามฟากเนี่ย หน้าที่การงานของท่านน่ะ จะเจริญก้าวหน้าดีนะคะ มีเกณฑ์จะได้ไปหาหมอดูที่เป็นผู้ชาย หน้าที่การงานการเงินของท่านน่ะจะเจริญก้าวหน้าดี ท่านจะมีความทุกข์ หรือมีปัญหากับสาวแก่แม่ม่าย ท่านจะมีปัญหา จะมีคนมาทำให้ทุกข์ใจ ท่านจะมีปัญหาทุกข์ใจ มีเรื่องไม่สบายใจ ท่านจะมีปัญหากับคนที่เป็นสาวแก่แม่ม่าย สุขภาพร่างกายไม่ดีนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีเคราะห์ในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีเพศตรงข้าม จะมี จะมีเพศตรงข้ามมาสนใจท่านมารักมาชอบค่ะ ให้ทำบุญแก้เคล็ด ทำบุญแก้เคล็ดให้ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจะช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้น ฝันว่านั่งเรือข้ามฟากเนี่ย มีคนแอบดูท่าน มีคนแอบดู มีคนแอบคิดร้ายท่านนะ นี่นี่แอบดู เนี่ย ร้านสัก ร้านสัก แอบดู เป็นคู่แข่งในสายงานอะ เหมือนผู้หญิงคนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านสักอะ ฝันว่านั่งเรือข้ามฟาก แสดงว่ามีศัตรูในสายงาน มีคนแอบดูแอบคิดร้าย ให้ระวังถูกกลั่นแกล้งถูก ให้ระวังถูกคนที่มีอำนาจมากกว่า กลั่นแกล้ง ถูกกลั่นแกล้งริษยา มีดวงเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย อาจจะแค่ภูมิแพ้โรคหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ เลขนำโชคนะคะ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ค่ะ